สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผม ตอนนี้กำลังจะตัดแต่งเจ้าศรีสะเกษเบอร์ 3อยู่ สะสมอาหารไป เที่ยวแล้วคาดว่าต้นน่าจะพร้อมทำผลแล้วตัดตอนนี้ ก็ใช้เวลาอีกประมาณ5 เดือนถึงจะได้เก็บผลผลิตเนาะก็เลยตัดรอเลยแล้วกันแล้วเราก็จะไปเก็บผลผลิตแถวช่วง หน้าหนาวอ่ะพอดีเลย แล้วก็แปลงก็กำลังสวยด้วยเดี๋ยวนี้พาดูกันพาทำไปพร้อมกันเลยก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไปด้วยครับผมดูก่อนแล้วกันต้นนี้เลยนะ คือต้นนี้มันสูงไปแล้ว เราก็จะ อย่างนี้เลย พี่ๆหลายท่านอาจจะเสียดาย แต่เราไม่เสียใจเพราะว่าตรงกลางเราจะไม่เอาไว้อยู่แล้วเสร็จแล้วปลายยอด ตรงปลายยอดนะ ปลายยอดตัดเลยช็อตเพื่อเขาให้เขาติดดอกใหม่เลย นะ ถือว่าเป็นการตัดแต่งทรงพุ่มมาด้วย แบบนี้เลย เป็นไรเสียดายไง
ใช่
ฮะ
hard pruning เดี๋ยวพรุ่งนี้ผอมา
แค่ปลายยอด
ผอพีไอมา
เฮ้ย
โดนหมด
แค่ปลายยอด
ตัดทีไรโดนทุกที
อาจารย์จะมาบอกพวกมึงตัดกันสั้นเหลือเกิน
อ้าว
ไม่แค่ฮะ
ยังโอเคไม้อื่นอ่ะฉันไม่ให้ตัดเลยฝรั่งมันเร็ว
ฝรั่งมันไว้แป๊บเดียว นะดูไปพร้อมกันเด็กต้นเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้มันสูงไปครับ ต้นเมื่อกี้มันไม่เข้าพวก อ่ะอีกต้นเนาะ ก็ไล่ช็อตไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันใช้เวลาประมาณ5 เดือนอะหลังตัดแต่ง เราก็ จริงๆมันก็ไม่มีสูตรตายตัวเนาะ มันเหมือนกับว่าเราแต่งต้นไปด้วยแล้วก็ ทำทรงพุ่มไปด้วยอะ บางต้นเรายังไม่ได้ทำทรงพุ่มอะไรเงี้ยเราก็ อาศัยตัดแต่งไปด้วยเลยกิ่งแขนงกิ่งฝอยเอาออกหมดครับ แล้วก็เราก็จะเอาแต่ปลายยอดออก จริงๆก็สามารถเก็บไป เสียบได้นะแต่ต้อมก็มีโซนที่ทำไว้สำหรับเสียบอยู่แล้ว เราแบ่งโซนชัดเจน คือก่อนตัดแต่งอ่ะต้อมอยากให้ ดูความสมบูรณ์ของกิ่งก่อนเนาะว่ากิ่งเขาสะสมอาหารพอไหมอวบพอไหมอะไรพวกเนี้ย บางทีอ่ะเราพี่ๆหลายท่านอ่ะตัดไปแล้วแล้วเพิ่งจะมาให้ปุ๋ยนะ มันก็ไม่ทันแล้วนะจริงๆมันต้องสะสมอาหารก่อนที่จะตัดอ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะคือนึกอยากจะตัดก็ตัดเลยมันก็ ต้นมันก็ยังไม่พร้อมก่อนตัดอ่ะต้อมอยากจะแนะนำว่า ให้สะสมอาหารก่อนไม่ใช่ว่านึกจะตัดก็ตัดเลยนะ อย่างเงี้ยเราบำรุง เขาโอเคแล้วเราถึงได้เริ่มตัดพี่ๆที่ ทำฝรั่งไม่ว่าจะพันธุ์ไหนก็แล้วแต่นะหงเปาสือเหมือนกัน เห็นหงเปาสือถามเยอะมากว่า มันร่วงตลอดเลยอ่ะ จริงแล้วเราสะสมอาหารไม่พอ พอสะสมอาหารไม่พอ เราไปตัดยอดหรือไปเร่งให้เขามีดอกเขาก็แบกลูกไม่ไหว แล้วเวลาตัดแต่งก็กิ่งแขนงกิ่งฝอยเอาออกหมด อันนี้ติดลูกแล้วก็ไปจะปลายยอดพอ
อันนี้อ๋ออันนี้แค่
อันนี้แค่ปลายยอด
นี่ เดี๋ยว
แต่จริงๆอ่ะศรีสะเกษไม่จำเป็นต้องเด็ดปลายยอดเหมือนหงเปาสือนะครับศรีสะเกษมันติดง่ายอยู่แล้วแต่ทีนี้เราจะทำทรงพุ่มด้วย ก็เลยถือโอกาสเด็ดปลายยอดไปเลย นี่แหละจริงๆมันก็ ฝรั่งเป็นพืชที่ทำผลง่ายที่สุดแล้วนะต้องมานะ มันง่ายกว่าทุเรียนง่ายกว่าส้ม ส้มโอง่ายกว่ามะนาวด้วย ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการทำผลเท่าไหร่แต่อย่างเดียวเลยที่เจอปัญหากันอยู่ว่าทำผลแล้วร่วงบ่อยๆนี่ก็คือ ไม่สะสมอาหารเลยเข้าใจผิดว่าตัดแล้วแล้วค่อยมาให้ปุ๋ย ไม่ใช่ครับมันต้องให้ปุ๋ยก่อนบำรุงต้นให้ถึงพร้อมก่อนแล้วค่อยตัด แล้วก็เรื่องความหวานก็ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยคือเรื่องใบ เห็นมีหลายๆคนบอกว่าให้เอาใบออกให้เยอะที่สุดไม่งั้นลูกไม่ใหญ่ อันนี้ไม่จริงนะอันนี้ต้อง เขาเรียกอะไรต้องเถียงขัดใจเลยยิ่งใบเยอะ ปรุงอาหารได้เยอะเท่าไหร่ ทั้งผลทั้งการติดดอก ทั้งการเขาเรียกอะไรรสชาติอ่ะ ก็จะยิ่งดีไปด้วยเพราะฉะนั้นการทำไม้ผลเนี่ยใบสำคัญที่สุดแล้ว ใบสำคัญสุดๆเลย ยิ่งเราทำใบได้ดียิ่งทำใบให้สมบูรณ์ได้มากเท่าไหร่นะปัญหาเรื่องผลร่วงหรือรสชาติไม่หวานก็จะไม่ค่อยมี มันก็จะคือได้ต้นที่สมบูรณ์สุดนะดูไม่เลี้ยงโปไม่เลี้ยงตัดเหี้ยนหมดเผลอไม่ได้นะครับเดินหันหลังให้ปุ๊บเหลือแต่ตอ <laughs> นะ หลอกใช้แรงงานไปเลย นะครับนี่เราก็ไล่ตัดไปเลยอีก5 เดือน ศรีสะเกษก็จะเริ่มมีผลผลิต ให้เก็บกินแต่ก็ยังไม่เยอะพอ แต่จริงๆแล้วเนี่ย โปรเจกต์นี้แหละ เราจะขึ้นให้เต็มแปลงด้านหลังพ่อมาแล้วมีคนช่วยเดินระบบน้ำแล้ว ขยายเลยใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะคุณภรรยาแล้วพี่ๆถามว่าฝรั่งผลแดงเนี่ยเราขายกิโลละเท่าไหร่ม่อน ฝรั่งผลแดงมีก็คนถามเหมือนกันว่าถ้ามีผลแล้วจะขายกิโลเท่าไหร่
3 โล 100ไม่ใช่
ขอสตาร์ทที่กิโลละ400นะ400 350 400ประมาณนี้แล้วกัน
ประมาณนั้น
ฮะ
เดี๋ยวดูตามความเหมาะสมตอน
ใช่เดี๋
ให้ผลผลิต
ยวดูตอนจะ โอเคครับผมวันนี้ก็ ทำงานอยู่ในแปลงก็เลยมาถ่ายให้พี่ๆดูชวนคุยกันเนาะก็กำลังจะเริ่มทำผล แต่รุ่นแรกเนี่ย ผลชุดแรกเนี่ยเราคงจะยังไว้ไม่เยอะ สี่ให้ลูกต่อต้นอะไรเงี้ยทดลองไว้ด้วยเพราะว่า ต้นอายุยังน้อยครับ5-6 เดือนเอง แต่ก็สะสมอาหารมาพอสมควรแล้ว ก็เลยเอาวิธีนี้มาแชร์ต่อ ย้ำเนาะสิ่งสำคัญเลยในการทำไม้ผลคือใบ ยิ่งทำใบได้สมบูรณ์ยิ่งทำใบได้ดี การสะสมอาหารดีลำต้นใหญ่ สามารถถือผลได้เยอะขึ้น ต้นไม่โทรมด้วยเวลาเราทำผลผลิตอะไรพวกนี้เนาะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะใครมีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปเนาะบางคลิปต้องอาจจะไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยแต่อ่านพยายามอ่านทุกคอมเมนต์แล้วเอาคำถามจากพี่ๆแหละมาทำคลิปตอบ เพื่อจะได้ หลาย ๆ ท่านจะได้นำไปปรับใช้ด้วย เราทดลองแล้วเราเรียนรู้ก็ทำกันเองอยู่เนี่ยให้เห็นตามประสบการณ์จริงเลย ว่าอันไหนเคยทำแล้วไม่ดีก็บอกหมด อันไหนทำแล้วดีก็เอามาบอกต่อ เนี่ยเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆทุกท่าน ใครสนใจพันไม้ก็ add ไลน์มาก็ได้ @p.tom เนาะแล้วก็ ต้องมีทั้ง3แพลตฟอร์มเลย แอปดำแอปแดงแอปฟ้า แล้วก็บ้านเขียวก็มีเนาะสามารถ add ไลน์มาพูดคุยกันได้ หรือใครเจอต้อมที่ช่องทางไหนก็สามารถทักคอมเมนต์เข้ามาสอบถามปัญหาเกี่ยวกับการเกษตรการดูแลพืช การปรับปรุงคุณภาพดิน หรือใครสนใจการปลูกพืชแบบ PRM ก็สามารถทักกันเข้ามาได้เนาะใครสนใจวัสดุฟื้นฟูดินสูตรน้ำสูตรแห้งเรามีจำหน่ายเนาะพันไม้เราก็มียังจำหน่ายพันไม้เหมือนเดิมพี่ๆชอบถามว่าเอ้ยไม่ขายต้นไม้แล้วเหรอยังขายอยู่ปกติครับแต่ไม่ค่อยได้อัปเดตเฉยๆเพราะว่างานในแปลงมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ จริงๆก็อยากอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแต่บางทีก็ชอบคิดว่าเอ๊ะพี่ๆคงเห็นบ่อยแล้วต้องก็อัปเดตเดือนหนึ่ง2 ครั้ง3 ครั้งอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าอยากให้อัปเดตเรื่อยๆเดี๋ยวมีเวลาจะอัปเดตว่าในแปลงมีพันธุ์อะไรใหม่แล้วก็อย่างศรีสะเกษกับอโยธยาตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วใครสนใจก็ลองทักผ่านช่องทางที่พี่ๆเจอต้อมได้เลยโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะกันจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ